สวัสดีครับ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะมาพร้อมกับความท้าทายทางเศรษฐกิจใหม่ๆ เพียบเลยนะครับคำถามก็คือ แล้วเราจะสร้างพอร์ตหุ้นปันผลของสหรัฐยังไง ให้มันแข็งแกร่งพอ แล้วก็สร้างรายได้ให้เราแบบมั่นคงได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบแล้วก็วางพิมพ์เขียวนี้ไปด้วยกันเลย ในตลาดที่มันผันผวนแบบนี้คำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอเลยก็คือ เราจะไปหาความมั่นคงจากที่ไหนได้บ้าง เอาจริง ๆคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในการลงทุนที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือหุ้นปันผลคุณภาพสูงนี่แหละครับ มันไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไรแล้วนะ แต่มันคือการสร้างความมั่นคงของจริงเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเลย เราจะโฟกัสไปที่หุ้นที่มันสร้างกระแสเงินสดของจริง เงินสดที่จับต้องได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่การนั่งลุ้นว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นไปอีกเมื่อไหร่ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่า เงินสดคือราชาในโลกของการลงทุนที่ยั่งยืน โอเคครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เริ่มจากทำไมต้องเป็นหุ้นปันผลตอนนี้ แล้วไปดูกันที่ สาม เสาหลักของพอร์ต จากนั้นเราจะไปเจาะลึกเคสของบริษัทจริง ๆ กัน และปิดท้ายด้วยพิมพ์เขียวพอร์ตปันผลสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับคำถามก็คือทำไมต้องเป็นตอนนี้ทำไมต้องเป็นหุ้นปันผล อะไรที่ทำให้จังหวะเวลานี้มันพิเศษกว่าช่วงอื่น แล้วทำไมต้องเจาะจงไปที่ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยล่ะ ก็เพราะว่ามันถูกมองว่าเป็นปีแห่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยครับ คืออย่างนี้ครับ บริษัทใหญ่ ๆ หลายแห่งเนี่ยเขาใช้เงินลงทุนมหาศาลไปกับโรงงานใหม่ๆ อุปกรณ์ใหม่ๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ พอถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย วงจรการลงทุนใหญ่ ๆ พวกเนี้ยมันจะเริ่มซาลง แล้วพอค่าใช้จ่ายตรงนี้ลดลง มันก็หมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าบริษัทจะมีเงินสดเหลือในมือมากขึ้น แล้วเงินสดที่เหลือเนี่ยก็พร้อมที่จะจ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้น ในรูปของเงินปันผลนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาเข้าสู่หัวใจของกลยุทธ์กันเลย สาม เสาหลักของพอร์ตโฟลิโอ ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่แค่การให้ลิสต์หุ้นนะครับ แต่มันคือกรอบความคิด คือโครงสร้างสำหรับการสร้างพอร์ตที่แข็งแรงและสมดุลจริง ถ้าวันนี้จะให้จำอะไรได้แค่เรื่องเดียว ขอให้จำคำนี้ไว้เลยครับ F C F หรือ Free Cash Flow กระแสเงินสดอิสระ ลืมเรื่องกำไรต่อหุ้น หรือตัวเลขในบัญชีไปก่อนก็ได้ครับ เพราะ F C F นี่แหละ คือเงินสดจริง ๆ ที่บริษัทมีเหลือในกระเป๋า หลังจากหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทุกอย่างออกไปแล้ว มันคือบ่อน้ำที่แท้จริง ที่เงินปันผลทั้งหมดไหลออกมาจากตรงนี้ครับ แล้ว สาม เสาหลักที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยครับ เสาแรกคือความมั่นคง มาจากพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กระแสเงินสดแข็งโป๊ก เสาที่ สอง คือการเติบโต มองหาบริษัทที่พร้อมจะเพิ่มเงินปันผลให้เราเรื่อยๆ และเสาสุดท้ายคือผลตอบแทนสูง แต่ต้องมาจากธุรกิจที่มั่นคงรองรับด้วยนะ การมีหุ้นทั้ง สาม กลุ่มนี้ในพอร์ต มันจะช่วยสร้างสมดุล ช่วยกระจายความเสี่ยงทำให้พอร์ตของเราแข็งแกร่งขึ้นมากครับ โอเค ทฤษฎีเราแน่นแล้ว แต่ทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ในโลกความเป็นจริง ในสนามจริงเนี่ย กลยุทธ์ เอฟ ซี เอฟ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันทำงานยังไง เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวของบริษัทตัวเป้งๆกันเลย เคสแรกเลยครับ Texas Instruments หรือที่เรียกสั้นๆว่า ที เอ็กซ์ เอ็น บริษัทนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของบริษัทที่กำลังจะถึง สิ่งที่เราเรียกว่าจุดเปลี่ยนของ เอฟ ซี เอฟ ซึ่งมันมาจากการที่เขาวางแผนจะลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ดูภาพนี้สิครับ ชัดเจนมาก เห็นแท่งของค่าใช้จ่ายลงทุนหรือ CapEx ไหมครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสูงปรี๊ดเลย แต่พอมาดูที่คาดการณ์ของปี สองพันยี่สิบหก มันจะลดลงมาอย่างเห็นได้ชัด เงินก้อนใหญ่ที่เคยเอาไปลงทุนตรงนี้ มันจะถูกปลดล็อกออกมา แล้วมันจะไหลไปไหน ก็ไหลตรงไปที่ เอฟ ซี เอฟ หรือกระแสเงินสดอิสระนั่นแหละครับ ซึ่งก็หมายความว่าจะมีเงินเหลือมาจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว มาต่อกันที่เคสที่ สอง Realty Income หรือตัวย่อ O เคสนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะชี้ให้เห็นถึงอันตรายของตัวชี้วัดที่อาจทำให้เราเข้าใจผิดได้ โดยเฉพาะกับธุรกิจอย่าง REIT หรือกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ตัวดีเลย
สามร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ครับ สามร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันบอกเราว่าบริษัทจ่ายเงินปันผลมากกว่ากำไรที่ทำได้เกือบ สาม เท่า โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นสัญญาณอันตรายระดับสีแดงเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่แหละครับคือกับดักที่นักลงทุนหลายคนตกม้าตายกันมาแล้ว
และนี่คือคำเฉลยครับ คือสำหรับธุรกิจอย่าง REITs เนี่ย เราจะใช้ตัวเลขกำไรตามมาตรฐานบัญชีทั่วไปหรือ GAAP มาดูไม่ได้ครับ มันจะทำให้เราเข้าใจผิด ตัวชี้วัดของจริงที่เขาใช้กันในวงการนี้คือ เอ เอฟ เอฟ โอ แล้วพอเราไปดูที่ตัวเลข เอ เอฟ เอฟ โอ จริง ๆ เราจะเห็นเลยว่า Realty Income เนี่ยจ่ายปันผลอยู่ในระดับที่ปลอดภัยมากๆ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่ายั่งยืน นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ดีที่สุดของการที่เราต้องรู้ว่าควรจะมองหาความจริงที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขไหน ทีนี้มาถึงความท้าทายที่อาจจะใหญ่ที่สุดกันบ้าง กลุ่มพลังงานครับ มีการคาดการณ์กันว่าราคาน้ำมันอาจจะดิ่งลงไปถึง ห้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี สองพันยี่สิบหก คำถามคือ แล้วยักษ์ใหญ่ในวงการอย่างเชฟรอนกับ Exxon Mobil เขาจะเอาตัวรอดยังไง แล้วปันผลจะยังอยู่ดีไหม มาดูกันครับ ทั้งสองบริษัทเนี้ยมีวิธีรับมือกับความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันที่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ อย่างเชฟรอนหรือ ซี วี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเดิมพันกับอนาคตว่า เอฟ ซี เอฟ ของเขาจะพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ หลังปี สองพันยี่สิบหก เพราะโครงการใหม่ๆจะเริ่มทำงาน ในขณะที่ Exxon Mobil หรือ เอ็กซ์ โอ เอ็ม เขาใช้ความหลากหลายของธุรกิจ มีทั้งธุรกิจปลายน้ำ มีเคมีภัณฑ์มาเป็นเหมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงจากราคาน้ำมันที่ต่ำ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยในการสร้างความมั่นคง โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ถึงเวลาเอามันมาประกอบร่างกัน มาดูกันครับว่าพิมพ์เขียวของพอร์ตหุ้นปันผลสำหรับปี สองพันยี่สิบหก หน้าตามันจะเป็นยังไง จะเอาไปปรับใช้จริงได้ยังไง และนี่คือหน้าตาของพิมพ์เขียวตัวอย่างครับ เราแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งเลยนะ ไปอยู่ที่เสาหลักแห่งความมั่นคง อย่าง เจ เอ็น เจ หรือ พี จี อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปที่กลุ่มเติบโตของเงินปันผล อย่าง ที เอ็กซ์ เอ็น ที่เราคุยกันไป อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับกลุ่มผลตอบแทนสูงที่ปลอดภัย อย่าง โอ วี หรือ วี ซี และสุดท้ายครับ เติมกลุ่มพลังงานเข้าไปอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นตัวเสริม จะเห็นว่าทุกส่วนมันเชื่อมโยงกลับไปที่ สาม เสาหลักที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ พอมาดูเป็นภาพรวมแบบนี้ก็จะเห็นชัดเลยครับว่ามันเป็นพอร์ตที่สมดุลมาก เราไม่ได้เทน้ำหนักไว้ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไป แต่มันคือการกระจายความเสี่ยงอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้พอร์ตของเราพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างมั่นคงครับ และถ้าจะให้สรุปข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้ ก็คงเป็นประโยคนี้แหละครับ อย่ามองแค่ผลตอบแทนที่สูง แต่ให้ดูว่าผลตอบแทนนั้นมันยั่งยืนหรือเปล่า เพราะสุขภาพในระยะยาวของเงินปันผลสำคัญกว่าตัวเลขสวยๆ ที่เราเห็นในวันนี้เสมอครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้นักลงทุนทุกคนได้กลับไปคิดกันดูครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงในการลงทุนของเราคืออะไร คือผลตอบแทนระยะสั้นที่มันหวือหวา น่าตื่นเต้น หรือคือกระแสรายได้ที่มันมั่นคง ที่เชื่อถือได้และเติบโตไปกับเราได้ในระยะยาวครับสำหรับกลยุทธ์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้คำตอบคืออย่างหลังแน่นอนครับ
และนี่แหละครับ คือ สิบ หุ้นปันผลที่โดดเด่นสุดในปี สองพันยี่สิบหก ปีที่ตลาดผันผวน แต่รายได้จากปันผลยังมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Healthcare พลังงาน หรือเทคโนโลยี ทุกบริษัทล้วนมีจุดแข็งของตัวเอง ทั้งเสถียรภาพและการเติบโตจำไว้นะครับ การลงทุนสายปันผลที่ดี ไม่ใช่แค่การหายิวสูง แต่คือการหากระแสเงินสดที่ยั่งยืน และถือหุ้นที่เราเข้าใจจริง ๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ แต่เป็นมุมมองให้คุณไปต่อยอด ศึกษา และวางแผนพอร์ตของตัวเองอย่างมีสติ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับการวิเคราะห์หุ้นเด็ดแห่งอนาคตครับ